โอเคครับ มาถึงวิดีโอนะครับอสอนเขียน Flutter ตอนนี้เป็นตอนการติดตั้งเครื่องมือสำหรับการโค้ด Flutter บนเครื่อง Windows นะครับ ตอนนี้จะเป็นตัว EP ห้า แล้วตอนสำคัญครับก็คือการดาวน์โหลด เอส ดี เค Flutter มาทำการติดตั้งบน Windows พร้อมกำหนด path ให้มัน มาเริ่มกันเลยว่าครับ สวัสดีครับ ผมมาสเตอร์อึ่งครับ มาสเตอร์สอน Flutter ครับ เรามีทั้งออนไลน์และ onsite ออนไลน์สอนผ่าน Zoom รีโมทหน้าจอช่วยเหลือผ่าน AnyDesk สอนแบบตัวต่อตัวตัวต่อทีมครับ หัวข้อเลือกมาเลยนะครับ หรือจะเอาโปรเจกต์ที่คุณทำมาทำกับเราก็ได้ครับ สองวันครับ เก้าโมงถึงสี่โมงเย็นบันทึกวิดีโอไว้ดูต่อทีหลังได้ด้วย onsite ครับจำนวนคนไม่จำกัด ส่งสถานที่และจำนวนวันที่สะดวกมาให้มาสเตอร์ และหัวข้อที่ต้องการจะ train ต้องการคุณมาครับ เรามาทำคอร์สร่วมกันได้ โอเคครับ มาถึงวิดีโอนะครับอสอนเขียน Flutter ตอนนี้เป็นตอนการติดตั้งเครื่องมือสำหรับการโค้ด Flutter บนเครื่อง Windows นะครับ ตอนนี้จะเป็นตัว EP ห้า แล้วตอนสำคัญครับก็คือการดาวน์โหลด เอส ดี เค Flutter มาทำการติดตั้งบน Windows พร้อมกำหนด path ให้มัน มาเริ่มกันเลยว่าครับ จากโอตอนแล้วเนี่ยเราได้ทำการติดตั้ง Git นะครับ ดาวน์โหลด Android Studio Hello World แล้วก็สร้าง Emu มาเรียบร้อยแล้ว แต่คราวนี้แหละเราจะทำถึงตัวจริงแล้วก็คือการติดตั้ง Flutter สิ่งแรกครับให้ทุกคนไปที่เว็บไซต์นี้ครับ เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วไปที่เว็บไซต์นี้ครับ ชื่อว่า flutter dot dev f l u t t e r dot dev dev แบบนี้ ที่ flutter dot dev นะครับทำการไปที่ตัว get start ครับ flutter dot dev เข้ามาปุ๊บไปที่ get start ทีแบบนี้นะครับ พอที่ get start ปุ๊บเนี่ยคุณก็จะเจอตัวที่ใช้ในการดาวน์โหลดนะครับ วันนี้มาเริ่มจะทำการสอนดาวน์โหลดสำหรับ Windows เราเลือกที่ Windows ครับ พอเลือกเสร็จปุ๊บทีนี้คุณก็ทำการมองหาตัวที่เป็น zip file ของ Windows ครับ วันที่มาสอนอยู่นี้อยู่ที่ตัวล่าสุด สองหนึ่งศูนย์จุดสี่ นะครับ โหลดลงมาเลยครับ คลิกโหลดลงมาก่อน แป๊บเดียวครับ ประมาณ แปดร้อย เก้าร้อย เมกแป๊บเดียวนะครับ โหลดจนเสร็จก่อนเย็นๆนะครับ โหลดจนเสร็จก่อนนะครับ อันนี้มันเริ่มจากศูนย์หมดเลยคุณเห็นไอเดียนะครับ สิ่งแรกเนี่ยนะครับ ให้คุณไปโหลดตัว Flutter ที่เป็น zip file มาก่อนนะครับ วันนี้มาเดอร์จะ based on อยู่ที่ สองจุดหนึ่งศูนย์จุดสี่ นะครับนะครับ โอเคจริงวิดีโอติดตั้งอย่างเงี้ยไม่ได้ทำมาหลายทีแล้ว แต่ว่าบางทีมันดูแล้วมันไม่ค่อยอัปเดตไงก็เลยก็เลยคิดว่าจะเคลียร์สักหนึ่งที เพื่อให้คนที่จะมาเรียนออนไลน์กับมาสเตอร์เนี่ย หรือจะให้ให้ไป onsite เนี่ย ส่วนใหญ่มันจะให้พวกเขาเนี่ยติดตั้งตัวเครื่องมือให้เสร็จก่อน แล้วเวลาเขามาเผชิญหน้ากันจริงๆเนี่ย เราได้ทำการซัดแต่เนื้อๆเลยนะครับนะครับ โอเคให้ได้ก่อน เราจะเสร็จครับ ทีเดียวครับ ตอนนี้เหลืออีกประมาณ อ่า สี่สิบกว่าวินาทีครับ ก็โหลดได้แล้ว ใจเย็นนะครับ ปั๊บ น่าจะได้แล้ว นะครับ โอเค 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 มาแล้วลูกชายวิ่งมา เดี๋ยวนะฮะ มาละ ได้ละ อีกสิบ อีกสิบ อีกประมาณสิบวิครับ โอเค บิงโก พอโหลดเสร็จครับ มันจะไปที่ตัวที่ มันจะไปที่โฟลเดอร์ที่ ที่ ที่ ที่เราดาวน์โหลดมา เราก็จะได้ตัว zip ไฟล์งงมาหนึ่งตัว ถูกต้องไหมครับ ฉันคลิกขวาครับ มองหาคำว่า a attach all ก็ได้ครับแบบนี้นะครับ มันถามคุณว่า คุณจะระเบิดสิ่งนี้นะครับ เอาขึ้นนะ ไปที่โฟลเดอร์ไหน มันก็จะบอกว่าฉันจะเอาสิ่งนี้ไปเก็บไว้ที่ C เลยครับ ง่ายดี นะครับ มันบอกว่าฉันจะระเบิดสิ่งนี้ไว้ที่ C เลย กดระเบิดได้เลยครับ บอกว่า ไม่ต้องเข้าไปข้างใน ถ้าเสร็จแล้ว กดคำว่า extract เลยครับ เดี๋ยวมันจะทำการระเบิดออกเองครับ หรือแตกไฟล์ออกนั่นเอง เราจะเสร็จนะครับ ง่ายมาก อ้าว นอนเล็บปอนไปละ Windows ชอบอย่างเงี้ยทุกทีเลย ใจเย็นๆครับ ปล่อยเข้าไปก่อน อย่าเพิ่งแห้งสิลูก เดี๋ยวนะฮะ พอได้ปล่อยเข้าไปก่อนนะครับ อือฮึ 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 ถือว่ามันเริ่มแตกผิด ไม่น่าผิดนะ เดี๋ยวก่อนนะครับ ไปดูก่อนนะ ปั๊บ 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 ก่อนนะ อ่ะ ได้แล้วครับ เริ่มแล้วครับ มันแค่ แค่คิด คิดช้านิดหนึ่งครับ รอเขาแตกก่อนนะครับ ใจเย็นนะครับ ปั๊บ แตกไปที่ C นะครับ อ่า ส่วนใหญ่ไม่ต้องค่อยแตกไปที่ D นะครับ เพราะว่าบางทีมันนั่นเราต้องการใช้แล้วอัปเดตบ่อยๆเนี่ย ผ่าน C เนี่ย มันทำ มันทำผ่าน Git ได้ไงนะฮะ เราจะเสร็จก่อน ใจเย็นนะครับ Discovery หมื่นเจ็ดแล้ว เดี๋ยวนะครับ ให้เสร็จก่อน พอเราแตกเสร็จปุ๊บ ขั้นตอนต่อไปเราก็ทำการ set path ให้ Windows มองเห็น Flutter แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ใจเย็นครับ มันก็จะขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์แล้วเอ่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อยไปไป แป๊บเดียวครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แป๊บเดียวก็ได้ละ โอ้ยี่สิบห้านาทีเหรอไม่น่าไม่น่านานขนาดนั้นนะ นะครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าวิดีโอมันยาวมากเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้มันจะวาร์ปขออนุญาตแอบตัด ให้เหลือให้พอเข้าใจไงนะครับเพราะที่มันประมาณเวลาเนี่ยมันใช้เวลาประมาณแถวๆยี่สิบห้านาที นะครับเดี๋ยวเราจะปล่อยให้มันแตกเรื่อยๆจนจบไปก่อนเสร็จแล้วแต่ว่ามันจะไม่จะไม่ค้างวิดีโอยาวขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวนี้จะทำการขยุ่มแล้วก็ปุ๊บขึ้นมานั่นเองเราจะเสร็จก่อน โอเคครับ ตอนนี้กลับมาที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ complete นะครับ มันได้ตัดวิดีโอข้ามมาที่ตรงนี้เลยนะครับ หลังจากนั่งแตกไป อีกสักพักหนึ่งสักพักสักพักมาแล้วนะครับ ให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ตอนนี้มันบอกว่าอีกประมาณ สามสิบ วิเองนะครับ เราก็จะได้ตัว flutter แล้วนะครับ รอแตกจนเสร็จครับ นะครับ สามสิบ แล้ว โอเค อ่ะ อีกแค่เปอร์เซ็นต์เดียว ยี่สิบห้า วินะครับ นะครับ แล้วก็ ยี่สิบ วิ สิบห้า วิครับ สำหรับใครที่มีคอมพิวเตอร์แรงกว่าแรงกว่านี้ ก็จะไวกว่านี้นะครับ พอดีมาสเตอร์อ่ามาสเตอร์เอาเครื่อง Windows เก่ามามาลองเฉยๆนะครับ ห้า วิครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ ตอนนี้มันจะไปที่ C ครับ เห็นไหมครับ ที่ C เนี่ย พอมันจะแตกเสร็จเนี่ย มันจะได้โฟลเดอร์หนึ่งตัวชื่อว่า flutter เลยเห็นไหม เห็นไหมครับ ง่ายมากนะครับ โอเค ง่ายสุดครับ ดูนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ตอนนี้เนี่ย มาสเตอร์ยกขนรุ่นขนนี้ลงไปก่อนนะครับ ตอนนี้เนี่ยมาสเตอร์จะลองดูว่า Windows ของมาสเตอร์เนี่ยมันมองเห็น Flutter ไหม โดยการเปิด ซี เอ็ม ดี เหมือนเดิมครับฉันพิมพ์คำว่า search หาว่า ซี เอ็ม ดี แบบนี้ Enter ไป นะครับ แล้วก็พิมพ์คำสั่งง่ายๆครับ ชื่อว่า flutter ลบ version F L U T T E R ลบลบ V E R S I O N แบบนี้ ครับ Enter ไปเนี่ย ตัว Windows เนี่ยมันจะบอกปฏิเสธเลยว่า เฮ้ย ฉันไม่รู้จักคำสั่ง flutter นะ นั่นหมายความว่า Master จะให้เขาต้องรู้จัก flutter ก่อน มาสเตอร์จะขออนุญาตปิด ซี เอ็ม ดี ก่อน วิธีการทำให้ Windows รู้จัก Flutter นะครับ ให้คุณไปที่ตัว Flutter ครับ ในโฟลเดอร์ Flutter เนี่ยจะมีโฟลเดอร์หนึ่งชื่อว่า bin ครับ เข้าไปใน bin ครับ พอเข้าไปใน bin เนี่ยให้คุณทำการกดขาวๆตัวนี้ แล้วคุณก็ทำการ copy ไอ้ path นี้ไว้ แล้วก็ทำการ copy ไว้ copy ไอ้ก้อนนี้ไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วทีนี้มาทำการ search หาชื่อว่านะครับ เอ๊ะอะไรนะเอ่อ เอ่อ system environment มา S Y S T E M นะครับ system en น่าจะใช่นะ system environment นะครับ คุณ search หาคำว่า system environment เนี่ย คุณจะเจอตัวนี้ คลิกที่ system environment นะครับ ตัวนี้หนึ่งที มาเริ่มการเลือกที่ path ของตัว system ครับ ก็คือตัวระบบข้างบนคือของมาสเตอร์ข้างล่างคือ คือ คือของทุกคนนะครับ cursor วางตรง path ตัวนี้ กดคำว่า edit หนึ่งทีครับ ปรากฏว่า edit เนี่ยนะครับ ให้คุณกดคำว่า new และเอาสิ่งที่คุณ copy มาเนี่ยมาเพจใส่ไว้ที่นี่ นะครับ เดี๋ยวเอ้ยไม่ใช่ดิ ฉันต้องการคลิกขวาแล้วก็เพจใส่เข้าไปแบบนี้เห็นไหมครับ C bin แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ พอเรียบร้อยเนี่ยให้กดคำว่าโอเค แล้วกดคำว่าโอเคออกไป แล้วกดคำว่าโอเคทีนึงครับ ทีนี้มาสเตอร์จะลองเปิดตัว ตัว ซี เอ็ม ดี ขึ้นมาใหม่นะครับ ฉันใช้คำสั่งครับ flutter flutter ลบลบ version ก่อนเขาดูก่อนว่าตัว Windows เนี่ยมองเห็นคำสั่ง flutter ไหมนะครับ เมื่อกี้มันบอกว่าไม่เห็นใช่ไหมครับ แต่คราวนี้น่าจะมองเห็นแล้ว เพราะเรากำหนด path ไว้แล้วนั่นเองนะครับ ให้เสร็จก่อน เราจะเสร็จนะครับปั๊บเดี๋ยวขึ้นมาแบบนี้นะครับ มันบอกเลยว่าตอนนี้ Flutter ของเราเป็นเวอร์ชันนี้ น่าจะได้ น่าจะได้นะครับ โอเค ตอนนี้เราได้เรียนรู้ในการนะครับแตก Flutter และให้ Windows เห็น Flutter นะครับ เดี๋ยวคราวหน้านี้เราจะมาใช้คำสั่ง Flutter Doctor ครับ แล้วก็แก้ปัญหา Error บาง Error ที่เกิดขึ้นพอดีมันไม่อยากให้วิดีโอมันยาวไง มันเลยขออนุญาตเก็บวิดีโอไว้คราวหน้านะครับ วันนี้ผมขออนุญาตเบรกก่อนครับ เดี๋ยวสรุปให้นะครับว่าบทเรียนในตอนนี้ทำเราทำทำอะไรครับ เราไปที่เว็บไซต์ เราที่เว็บไซต์นะครับ ที่ชื่อว่านะครับ flutter dot dev นะครับ แล้วก็ทำการไปโหลดตัว Flutter ล่าสุดมานะครับ ในวันที่คุณเรียนอาจจะเป็นเวอร์ชันสูงกว่านี้นะครับ พอโหลดเสร็จปุ๊บ มันจะเข้าทำการระเบิดออกเก็บไว้ใน C ครับ ฉันเก็บไว้ใน C นะครับ ไว้ที่ไว้ที่ไหนก็ได้ แต่บางทีมันชอบชอบ C อ่ะ มันง่ายดีนะครับ เก็บไว้ที่ C ก่อน แตกออก แตกแบบ attach here คือแตกตรงนี้จะได้โฟลเดอร์ Flutter มาภายนอกนะครับ เข้าไปข้างในครับ ทำการมองหาโฟลเดอร์ bin นะครับ Copy path แล้วเอา path ไปใส่ไว้ใน environment variable อ่า system environment นะครับ ทีนี้เราก็จะสามารถให้ตัว ซี เอ็ม ดี มองเห็นคำสั่งแล้วนะครับวันนี้ขออนุญาตเบรกก่อนครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ